สวัสดีครับ วันนี้เรามาลุ้น Double Het กันนะครับ อันนี้จะเป็นคลาสที่เราลุ้นเกลวนะฮะ แต่ว่าวันนี้มีแขกพิเศษ นะฮะ เจ้าแม่คลาว นะเจ้าแม่คลาวจะมาตัด ลองดูว่ามือจะดีแค่ไหน เพราะว่าทุกคลาสที่ผ่านมาของที่ผมตัดเองเนี่ย มันจำๆนะ ถ้าตัวเมียเยอะด้วย เดี๋ยวลองมาดู morph ที่ สาวคนนี้เขาตัดกันว่าจะได้อะไรบ้าง เอ่อเจอเลยดีกว่ามา มาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครครับ คุณคือใครฮะ
ชื่อฝนค่ะ มาจากฟาร์ม แอล อาร์ พี ค่ะ ตัวเมียเป็นจี
นี่
เอช ไอ Mo YB ค่ะ
จี เอช ไอ Mo YB นะฮะ แล้วก็ตัวผู้เราใช้เกลวเข้านะครับ
เป็นเกรด ค่ะ
อ่า ฝนก็เลือกเลยกัน
เดี๋ยวฝนไอ้นี่ให้
เอาเลยครับ คือเล็งเล็งไว้แล้วใช่ป่ะ
เล็งไว้แล้ว
ตัวนี้อะไร มองไม่ออก
น้องไม่ออกเห็นแต่จมูก
<laughs>
เอาตัวไหนดี
เอาเลยครับ
ได้ค่ะ
สามฟองนะครับ
เรามาวัดกัน ว่าใครดีกว่า
แล้วทำไมไม่ตัดตัวนี้อ่ะ
ไม่เอาตัวนี้ไม่กล้าตัดมันจะเอา
ไม่กล้าดิ ดูหัวมันธรรมดาใช่ไหม
<laughs> ทุกคน
ทุกตัวจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Double Het Lavender Albino Clown นะครับ อันนี้อันนี้ตัดไข่หรือตัดกระดาษนะ
ตัด
เขาเรียกอะไรนะ โอริกามิเหรอ <laughs> เรียกอะไรนะ
แล้วแล้วนะทุกคน
คาชินเราก็ลุ้นอยากจะได้ จี เอช ไอ วาย บี อ่า จี เอช ไอ Mo หรือว่า Mo วาย บี Mo จี เอช ไอ ได้หมดนะ อ้าว ได้อะไรมาวะ
หนูบอกแล้ว พอมันเป็นฝนตัดเนี่ย
โมโม่
เออ
วาย บี ขั้นต่ำโมนะ
หนูแหกเลยได้ปะ
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
นี่ นี่ค่ะ นะ
โอเค โมนะครับ
นี่
จะเมหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู
นี่
นี่ใส่นี่ได้เลยครับ
อ่าใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นโม
นี่คือ
ฝนพี่ว่าโมเฉยๆว่ะ
หนูบอกแล้วว่าพอเป็นฝนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับ พูดเล่นพูดเล่น วาย บี เดี๋ยวเราดูตอนออกได้
ได้
นั่นที่บ้านชอบโมมาก โม YB ครับ จะหัวเราะจะหัวเราะเยาะ โม โมอีกแล้ว
แน่จริง
โมนะครับโอ้โหสี่ใบมีโมหมดเลย อ่ะ ขอพี่อีกใบขอพี่อีกใบ
เอา ได้อ่ะพี่ลอง
เมื่อกี้ฝนไม่เอาใบไหนนะ
อันนี้พอเอาอันนี้
ไม่เอาใบนี้ นั่นแหละ โม เฮ้ยมันเป็นซุปเปอร์โมป่ะเนี่ย นะโมโมโม โมเมเลยอ่ะ อ่ะสองใบเลือกคนละใบเลยอ่ะวัดกันเลย
อ่ะวัด
ตอนนี้ถือว่าเท่ากันแล้วกันอ่ะ
อ่ะเลือกไข่ตึงนะคะ
อ่ะเอาเลย
โอเค
โหมันไม่ต้องมองอะไรมันโมชัดเจนเลยนะเนี่ย หมดเลยเนี่ย แล้วก็มีโม YB อยู่สองตัว เท่าที่มองตอนนี้นะครับ โอ้โหแมงมอนเอ้ยโม โมอีกแล้ว ไม่ผิดแม่เขาก็มีโม GHI โม YB น่าจะโม YB ยังไม่เจอ จี เอช ไอ ครับ
ผมบอกแล้วว่าถ้า
ทั้งหมด ทั้งหมดเจ็ดฟอง <laughs> ไม่มี จี เอช ไอ โผล่มา แต่ว่าทุกฟองก็เป็น Double Het Lavender Clown นะครับ หมดครับ ไม่มี จี เอช ไอ เลยสักตัว
ใช่
โอเค เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวดูกันครับ อาจจะมีพอออกออกจากไข่ปั๊บมันอาจจะมียีนเพิ่ม
ต้องใส่แบเรีย
แต่ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามี สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตคลัชเอ่อทำ Double Het Lavender Albino Clown กันนะครับ คลัชนี้จริงๆแล้วที่หวังไว้จะทำอยากจะได้พวก จี เอช ไอ Mo ว าย บี Double Het นะฮะ แต่ว่าไม่น่าเชื่อมาเป็น เจ็ดแปด ฟอง แต่ว่าไม่มี จี เอช ไอ โผล่มาเลยนะฮะ ลองมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วก็มีทั้งมอน มีทั้ง วาย บี มีทั้งโม วาย บี แค่นั้น จี เอช ไอ ไม่มีเลย แปลกมาก นี่ก็เป็นมอนธรรมดานะครับ เป็น Double Het Double Het Lavender Clown เพศผู้ ตัวนี้ก็ Double Het Love Clown เพศเมีย ตัวนี้อาจจะเปิดขายเป็นคู่ไปเลยนะครับ เผื่อใครสนใจทำเกลียวนะครับ ก็ใช้คู่นี้ได้ในราคาที่ ประหยัดนะครับ ตัวหนึ่งตัวนี้เป็น วาย บี เพศผู้ วาย บี Double Het Love Clown นะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นโมนะครับ เป็นโม Double Het Gale นะครับ เพศผู้ สักครู่นะครับ สักครู่ สามตัวนี้ผมคิดว่าน่าเป็นโม วาย บี นะครับ Double Het Love Clown เพศผู้ โอ้ เพศผู้เยอะมาก เพศผู้ เพศผู้เกือบหมดเลย ตัวสุดท้ายนะครับ โม วาย บี Double Het Gale นะครับ ถ้าเพศผู้ก็จบข่าวเลยนะครับ เพศเมีย เอ่อ ทั้งหมดก็จะได้เพศเมียมาแค่สองตัวนะครับ นอกนั้นจะเป็นเพศผู้หมดเลย เอ่อ ถ้าเพื่อนๆสนใจทำโปรเจกต์ เกลนะครับ Lavender Albino Clown ที่มี combo กับโมหรือว่า วาย บี นะครับ ยังไงคลัชนี้ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ Love Clown ทำ combo ออกมาสวยๆ เยอะนะฮะ ทางอเมริกา เพราะนั้นเก็บ ตัวนี้ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตเข้าไปใน list ครับ โอเคตัวนี้เป็น Grail นะฮะ Lavender Albino Clown นะแต่นี่คือเขากำลังเข้าคราบนะฮะเริ่มจะเข้าคราบเพราะนั้นสีก็จะตุ่นๆหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ข้างตัวเขาสีส้มแบบส้มสว่างมาก คือใสเลยฮะ ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับไซส์ขนาดนี้ผมดูแล้ว สีเขาจะส้มมากกว่า Albino Clown เยอะมากๆนะฮะสำหรับ Lavender Albino นะครับใครหาอะไรที่จะทำ ตัวนี้ ก็รอดูจากคลัชนี้นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตลงไปใน list ให้ครับ